สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ สาเหตุ ลบภาพแตงโม กระติก อิจศรินทร์ เผยสาเหตุที่ลบรูป หลังโดนแจ้งข้อหาทำลายพยานหลักฐาน อัปเดตคดีแตงโมนิดาเสียชีวิต ก่อนหน้านี้กระติกเพื่อนสนิท และผู้จัดการส่วนตัวของแตงโม หนึ่งในคนบนเรือสปีดโบ๊ทวันเกิดเหตุ ได้เข้ารับทราบข้อกล่าวหาเมื่อวันที่ 4 เมษายน 65 ในข้อหาให้การเท็จ ล่าสุด 12 เมษายน 65 กระติกพร้อมด้วยทนายความได้เดินทางไปที่กองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาค 1 เข้าพบพนักงานสอบสวน รับทราบข้อกล่าวหาเพิ่มเติมในข้อหาทำลายพยานหลักฐาน ต่อมาทนายความของกระติกเผยว่า พนักงานสอบสวนมีการระบุว่ากระติกมีการลบภาพในโทรศัพท์ส่วนตัว ซึ่งเป็นเหตุการณ์ถ่ายไว้ขณะล่องเรือ ปฏิเสธข้อกล่าวหาดังกล่าว พร้อมชี้แจงว่ารูปที่ถ่ายเป็นเรื่องปกติ หากรูปไหนไม่สวย ไม่โอเค ก็จะลบทิ้ง นอกจากนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐานทุกอย่าง เพื่อฟ้องต่อศาลดำเนินคดีบุคคลที่หมิ่นประมาท ผู้ที่ออกมาให้ความเห็นพาดพิง หรือโพสต์โซเชียล ให้เกิดการกล่าวให้ร้าย ให้ถูกดูหมิ่นเกลียดชัง ต่อกระติก อาทินายสันธนะประยูรรัตน์และนายมงคลกิจสุขสินธารานนท์ ส่วนทางกระติกเปิดเผยว่า ชี้แจงไปตามข้อเท็จจริง รูปไหนที่เบลอก็ลบทิ้ง ถ่ายไปลบไปจำจำนวนไม่ได้ เป็นรูปที่ถ่ายบนเรือ และรูปหลังการเสียชีวิตของแตงโม เป็นรูปที่หลากหลาย ซึ่งไม่ใช่สาระสำคัญ ส่วนรูปที่เป็นพยานหลักฐานก็ยังอยู่ครบหมด ไม่ได้มีรูปเกี่ยวกับการทิ้งขวดไวน์แต่อย่างใด ทั้งนี้พร้อมเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม ไม่รู้สึกกังวลอะไร เราไม่ได้ทำอะไรอย่างที่เขาพูด ทุกอย่างที่เคยพูดเรื่องล่องเรือเป็นเรื่องจริง 100% ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยนิวส์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ